เราจะไปหลังโบสถ์เหรอหรือว่าหลังสำนักงานมาเลยเนี่ยถ้ามาทางนี้คือเราต้องส่องนะเนี่ย
สอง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 ก่อนเพื่อนสองก่อน
ส่องนะ เออส่องเถอะมันจะเราเราจะได้รู้ว่าเราเข้าทางไหนไงที่ส่องเนี่ย
อ่ะระเบิดมันใช้ไงนะ
ระเบิดเหมือนเหมือนโทมฮอคเลยเคยใช้เคยใช้โทมฮอคไหม
ไม่เคยมันอยู่ช่องไหนอ่ะ
เลือกมันจะอยู่ช่องเดียวเชือกเลือกใช้ขวดนั้นก่อนนะขวดที่ซื้อในร้านอ่ะ แกะแกะกระสุนก่อนอ่ะแกะ
ส่องก่อนส่องก่อน
แกะกระสุนก่อน เออโบโบต้ารวมรวมทุกคนไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวฉันไปกับบังก้า
เนี่ย
บังก้าเรามากันสองคนนะที่เหลือมันให้อยู่ตรงนั้นไว้
ไม่มีคนเลยวะเฮ้ยมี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 
จริงเหรอไหนไหน
อยู่หน้าร้านปืนหน้าร้านปืน ไอ้หนวด
เฮ้ยมีมีมีประมาณ
กี่คนกี่คนกี่คน
สองคนได้นะฉันว่าไม่ไม่เยอะอะไม่เยอะไม่
ไปบอก บอกเพื่อนบอกเพื่อนบอกเพื่อนแล้ว
ไม่สู้เราไม่สู้เรางั้นบังก้า
เดี๋ยวไปลงโบสถ์ไปลงโบสถ์
โอเคลงบทนะ เดี๋ยวรอรอรอนี่ก่อนเดี๋ยวไปเรียกเพื่อนมา
บอกเพื่อนบอกเพื่อนเรามีสองคน
มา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 อยู่ไหนแล้วเนี่ย มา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 มีสองคนอยู่หน้าร้านปืนเดี๋ยวเราลงโบสถ์เราลงโบสถ์
ไปไปไป ลงโถมเลยใช่ไหม
โถมโบสถ์โถมโบสถ์เดี๋ยวมันมารวมก่อนมารวมตรงบังก้าก่อนมารวมก่อนมารวมตรงนี้ก่อน
เห็นขี่ม้าไปสองคน
บังก้าเอามันขี่ม้าไปแล้ว
ชุดดำชุดด
ไปแล้วเหรอ
มันมันปะมันหรือว่าชุดดำอ่ะ
เจอแล้วำเห็นชุดดำ
ไม่ไอหนวดทองอ่ะ
เฮ้ยอยู่อยู่อยู่ยัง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 
เออไอทอง
ไป
อยู่
มามาไปหลังโบสถ์นะ
มามามาไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อ้อมบ้านตรงนั้นอ่ะ
โอเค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 เข้าใจ
อย่าให้มันเห็นแล้วกัน
หรือหรือเรานัดกันยิงไปเลยวะสองคน
กระดะไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้วะมีมุมยิงวะ
ธนูไหม
เออมึงยิงธนูไหมล่ะ
ต้องลุมโทรมซะหน่อยแหละ
เนี่ยเนี่ยข้างเนี้ย อย่าออกอย่าออกเยอะนะอย่าออกเยอะ
มันเห็นนะนะถ้าไปทางนั้น
ไม่เห็นละ มันไปไหนละ
ไปไหนวะ
เราต้อง
น่าจะหรือว่ากลับไปสถานีหรือเปล่า
เพราะมันช่องวิ่งใส่เลย
ดูดิดูดิตัวก่อน
ตรงเนี้ยได้ตรงเนี้ยได้ตรงเนี้ยสุ่มช่วยเอาเอางี้ไปหลังหลุมศพไหม
อยู่อยู่ปะเหมือนยังอยู่ปะ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ข้างบนน่ะใครเต็มเลยข้างบนน่ะ
ข้างบนเหรอ
ชั้นสองอ่ะสองดิชั้นสองใคร ไปข้างหลังวิ่งข้างหลังวิ่งข้างหลังเพื่อน
ขอสอง
วิ่งข้างหลังไปนู่นเลยอ้อมไปข้างหลังเลย ข้างบนใครอ่ะ
โอ้มันเห็นนะน่ะมันอยู่หน้า
ไอ้ชั้นชั้นสองชั้นสองปืนประชาชนประชาชนสอง
ประชา
มันยังอยู่มันอยู่มันอยู่หน้าร้านปืน
ถ้างั้น ถ้างั้นข้างล่างข้างล่างลงลงลงไปฟันเลยข้างล่าง
ข้างล่างสองคนอยู่ข้างล่างสองคนอยู่
งั้นอ้อมซ้ายอ้อมซ้าย
ไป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 มันไม่เห็นไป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 เลยไปเลย
ด้วยกันไหม
เอาเลยถ้าสับได้สับเลย
เอาเร็วเร็วเร็วเลยงานเร็วงานเร็วงานเร็ว
มันมันเผลออยู่ เฮ้ยเอ้ยรถตัวนึงเร็ว
อยู่นี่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  จะเรียกม้าเหรอ โอเคเรียบร้อย
จุยกระทง
ขึ้นมาอย่างนี้ก็เสร็จขวานสิครับ ไปไปรวมไปรวมกับเพื่อนไปรวมกับเพื่อนก่อน หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วเคลียร์หมดแล้วเคลียร์หมดแล้ว เคลียร์หมดเคลียร์หมดแล้วเคลียร์หมดแล้วเอ้นี่ใครอืม
เห็นมือข้าไหมไม่ได้ถืออะไร
อย่าทำฉันเลยอ่ะ
จะไปกลัวอะไรอ่ะพวกข้าไม่ได้ทำอะไรนี่ท่านไม่ได้ทำอะไรพวกข้า
ใช่ถ้าแกไม่ใช่เจ้าหน้าที่แกไม่โดนอยู่แล้วนะ
ไอ้พวกแกมาบุกเมืองอ่ะ
ฉันไม่ได้จะมาบุกเมืองฉันแค่ทำให้มันหลอนอ่ะไอ้พวกเจ้าหน้าที่
ไอ้แกมีอะไรหัวกวาง
ไม่ได้มีอะไร
แกใช่คนที่ชื่ออะไรนะ ที่นี่หรือเปล่าที่จะมาขอทำงานกับลูกชายฉันนะ โอ้
งาน
ดูสิเพื่อนแกน่ะถือขวานน่ะพังทำลายทรัพย์สินหมดแล้ว
ฉันเช็คนะฉันเช็ค
มันเป็นธรรมดานะพอดีข้าไม่ชอบพวกที่ทำงานผิดกฎหมายอยู่แล้วข้าก็เลยอยากไปล่าพวกข้าหัวบาง
แกมาถึงอะไร
ฉันจะไปรวมกับเพื่อนได้แล้วไปไปรวมไปรวมกับเพื่อนไปไปโชคดีนะตาลุง
เข้าสอนอแล้วล่าสุดงัดแล้ว
มีไหมในสนอมีเหรอ มีเหรอ
มันไม่ตายวะฉันยิงไปตั้งเยอะ
เอ้ยนั่นน่ะยืนใครยืนอยู่นะ นี่
ใช่ใช่มันหรือเปล่า
ล่วงไม่รู้ว่าล่วงไปแล้วล่วงไปแล้วน่าจะใช่ขึ้นแดงอ่ะหรือประชาชนชั้นสองไม่รู้
ประชาชนประชาชนประชาชน
เอาประชาชนชั้นสองเหรอ
เอ้า
เอาแล้วไอ้ตัวเมื่อกี้ไปไหนอ่ะ
เราควรจะออกจากที่ที่นี่
ใช่ประชาชนเหรอ
ไม่รู้เห็นเขายืนอยู่อ่ะมืดๆอ่ะแต่มันล้มไปแล้วอ่ะ เรากลับไหมกลับได้แล้วไหม
ไปไปไป
ปังก้าไป
ไปรอหน้าวาเลนไทน์ไหม
เออไปดักไหม
ไปดักก็ได้เอาวะล่ะ
หน้าวาเลนไทน์
ไปเดี๋ยวมันต้องกลับมาช่วยเพื่อนมันอ่ะเพราะมันรู้ว่าเพื่อนล้มอ่ะ
เราวิ่งออกทางไหนดีอย่าไม่เห็น
แต่
ไอหลังโบสถ์เนี่ยเราเราเลาะหลังโบสถ์ปะล่ะหรือว่า
เราครบไหมอ่ะ
หน้าหน้าวาเลนไทน์ฝั่งไหน
เพื่อนครบไหม
ครบครบ
ขาดยิปซี
เอ้า
เฮ้ยม้านู้นใครอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มั้งหัวขาวอะ มาจากปาวิติ เอ้ายิปซีอ่ะ
ไม่มดเหรอหรืออะไร
เวรแหละ
ล้มเหรอ
เฮ้ยหมอมาหมอมาหมอหมอมาดึงแล้วนะไม่ล้มนะสองคนมันไม่ได้ยิงพวกเราเลยด้วยซ้ำ
ใช่ใช่
ไม่น่าจะล้มอ่ะ แต่หมอมาหรือเปล่านะบอลลูนหมอมานะ
ใจเย็นพวก
เมื่อกี้ข้าเห็น
ยิปซีไปไหนวะ
โดนแม่มดนะอย่าโดนแม่มด
น่าจะแม่มดน่ะ
ยิปซีส่งนกมาบอกว่ารอบนเขา
เราบนเขาไหนอ๋อโอเคเอ้ยยิบยิบตามตามตามโบต้าไปไปรับยิปซีก่อนไปอยู่บนเขาอ่ะ นี่เนี่ยเนี่ย โบต้าไปโบต้านำโบต้านำ ไอตัวหนีมันขึ้นม้าไปอ่ะบังก้า
เออ
ก็ป่าม้า
ใครไปสับมันได้วะ
ชันชันชันมันขึ้นม้าแล้วเป้ามันใหญ่อะมันไม่รู้เหรอวะ
แกหนีอะไรตรงนู้นเนี่ย
ไหนไหนยิปซีไหน
บนเขานู่น
แล้วไม่ไปทำไมเขาไป เขาไปตอนไหนอ่ะ บอกเขาลงมาเนี่ยเรามาแล้วเนี่ย
ไปดักไหม
ดักดักเอาที่ตรงไหน
ดักตรงเขาข้างหน้าของวาเลนไทน์อ่ะ เผื่อมาหาเพื่อนมันไปไหม
เอาซี่เอาซี่เอาซี่แต่แต่ไม่เอาไอ้เขานั้นแล้วนะมันขึ้นได้สามทางไอ้เขาเขาเรียกว่าเขาอะไรวะ
หาที่ซุ่มสักที่นึงอ่ะ
เออ
หรือว่าจะไปโรดเลยนะ
ไปออกไปข้างหน้านู้นดีกว่า
ไปไปออกไปหน้า
ไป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 ก่อนไป
ไป
โบสถ์ทางโบสถ์
ไปเอาต่อเราเอาต่อเราเอาต่ออ้อมหลังโบสถ์ เอาให้หลอนนะเอาให้แบบอืม
ข้างหลังหลอนไปแล้วขี่ม้าชน
เอามีมีข้างหลังชนเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีคนชนมีคนชน เออรถเอ่อบังก้าบังก้าแป๊บนึง บังก้าบังก้าแป๊บนึงแป๊บนึงบังก้าบังก้าบังก้าข้างข้างหลังข้างหลังขี่ม้าชนบังก้า เวียน มาข้างหลังมาได้ไหม
มาได้มาได้
ไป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 บังก้าไปนู่นเลย
คิดว่าพวกมันจะมาหาเพื่อนมันไหม
มามันก็ต้องเรียกว่าจับแล้วมาทำคดีแถวนี้อยู่ดีอ่ะ
ฉันคิดว่ามันต้องผ่านแถวนี้แหละ
ใช่แต่แต่ไอเขาข้างหน้านั้นมันขึ้นได้หลายทางนะไม่เอานะ
แต่มันจับเราไม่ได้นะ หรือนอกเมืองไม่ใช่เหรอ
ใช่มันจับไม่ได้มันก็ต้องปล่อย
ทำงานดำนี่เออ ไปสิปะ
ไปวะล่ะ
ขี่หาพวกมันดีกว่า
หาดิ
เอออย่าไป อย่าไปทำงานดำแล้วกันไม่ต้องทำหรอก
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำเดี๋ยวมันก็
เล่นไปเดี๋ยวมันต้องมีตัวหลุดมาเหมือนเดิม
ตัวหลุดลาดตระเวนอะไรพวกเนี้ย
ใช่
เราไม่ต้อง
ลองเล่นอย่างนี้บ้างใช่ใช่
ให้มัน
ใกล้งานดำมันก็จับเราไม่ได้อยู่แล้ว
แต่มาเราก็นอนรอหมออ่ะ
เมื่อกี้อยู่ๆทุกคนก็หายไปเลยอ่ะ
ใช่เหรอ ไม่ต้องบอกว่าอยู่ๆยิปซีหายไปหรือเปล่า
หาไม่เจอเลยหาใครไม่เจอเลยออกมาก่อนเลยอ่ะ
ยิปซีหาไม่เจอ
จริงวิ่งวนเลย
อยู่บนขนาดนั้น
แล้วก็เมื่อกี้ไปดูตรงร้านปืนมีคนตัวอ้วนชุดสีขาวหมวกหมวกสัตว์ป่าสีขาวเหมือนหมวกแรคคูนขาวอ่ะเขาเขียนจดหมาย
ผมส่งข่าวหรือเปล่าไอ้เวนนั่นอ่ะ
เออ
เก็บ
ไอเวนนั่น
ไอเวนนั่นอ่ะจำได้ไหมไอ้
อ้วนเออเออเออ
เก็บแม่งซะดีบ้าง
ขี่ไปเล่นเล่นถึงรถเลยไหมเพื่อน
แต่แต่เกาะกลุ่มกันไว้นะอย่าอย่าห่างกันนะอย่าห่างห่าง ขบวนเดิมเลิกได้ได้ขี่เล่นได้เอาดิ
ขี่เล่นเป็นทางรถเลย
เออทางรถเลยมันมันอยู่แน่
เออมันอยู่มันอยู่
ชอบใจชอบชอบใจตั้งแต่เขามาบอกแล้ว
หรือหรือมันประชุมอยู่วะยังไงวะ
ไม่รู้อ่ะก็ไม่รู้ไม่เกี่ยวไม่รู้เราเจอเราเออไม่รู้ไม่เกี่ยวตอนเรา
นิ่งก็จ้วงเลย
อยู่นิ่งๆเราก็ซัดหมดอ่ะตอนเราประชุมที่เผามันยังบุกมาเลยพวกเนี้ย
ถ้าไม่เจอเราก็ไปแบ็คไหมหา
เออไม่ไม่แบ็คดิเซนเนี่ยเซนก็ยังมีเซนก็ยังมีอยู่
อย่าลืมว่ามันว่าเป็นไอ้พวกปลากระพงน้ำตื้นเนี่ยแหละ
ผาปลากระพงน้ำตื้น
ไปเลยเขาคนน้ำมัน
ความหมายมันคืออะไรอะปลากระพงน้ำตื้น
นั่นน่ะสิ
ขอขยายความนิดนึง
ขยายความขยายความก็คือมันเป็นเอ่อปลาที่ชอบอยู่รวมกันน่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วแล้วอยู่น้ำตื้นน่ะมันตายง่ายง่ายนะ
อ๋อมันตายน้ำตื้นว่างั้นเถอะไอ้พวกนี้อยู่น้ำลึกไม่ได้หรอกอยู่ได้แค่น้ำตื้นๆคำพูดที่ลึกซึ้ง
ล้ำลึกยิ่งนัก
ให้มันไปคิดเอาเองอะนะ
ใช่แล้ว
ไปกัน
ไปไปไปตามตามโบต้าไปให้โบต้านำแล้ว
เพราะว่าเพราะว่าส่วนมากปลาปลาพวกนี้มันจะโดนล่าได้ง่ายนะ
อ๋ออุ้ยเข้ากับพวกเราแมนอยู่นะ
แต่พวกเราตอนกลางคืนก็ไม่ต่างกันนะ
ใช่ครับเราน้อยเลยต้องระวังตัวเองอ่ะ
เขาว่าเขาจะเอ่อไม่เล่นเอ่อไม่หมายถึงว่าไม่อยู่ถึงกลางคืนแล้วน่ะไม่ไหวจะเคลียร์
มันต้องเป็นเอ่อเรียกว่าอะไรอำพรางตัวนะถ้าจะอยู่แบบโดดๆอ่ะเหมือนฉันน่ะ
ยาวไปถึงเซนเลยล่าที่เซนเลยก็ได้
ไล่ยาวนู่นเลยนะ
ใช่ไป
นะวันนี้นะ
เออ
เอาอ่ะไหนๆก็มันหลอนแล้ว
มันเลย
เอาไอ้มันหลอนหนักไปเลยอ่ะถ้าถ้าเวลาไล่พวกมันอ่ะถ้าอยากจะผลักมันให้เปลี่ยนเป็นธนูนะขวานไล่ไม่ทันใช่ธนูผลักได้อ่ะธนูผลักง่ายกว่าขวานอีก
ทำมือเป็นอะไรวะฉันผลัก
มา
ทำมือ
ใช้ซ้ายไม่ซ้ายอย่างเดียวใช้มือซ้ายอย่างเดียวเลย
ซ้ายอย่างเดียวเลยเหรอ
เออซ้ายอย่างเดียวอ่ะ
เมื่อกี้นะ
วิ่งวิ่งแล้วแบบซ้ายซ้ายซ้ายรัวๆมันผลักเลยเพราะว่าถ้าขวานมันขวานเหมือนแบบต้องต้องยืนนิ่งๆป่ะถึงมันจะฟันมันเหมือนยาก
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
ขวาน ให้เปลี่ยนเป็นธนูนะเออผลักปุ๊บแล้วก็ปานี่นี่สูตรนี่สูตรแม่ทัพโบต้านะอันเนี้ย
ต้องต้องง้างต้องง้างสุดหรือเปล่านะ
ไม่ไม่มือซ้ายรัวๆเลยรัวๆ
ไม่หมายถึงว่าตอนเรายิงอ่ะยิงซ้ำนะ
ไม่ต้องยิงซ้ำเปลี่ยนเป็นขวานซ้ำไปเลย
อ๋อ
ใช่พอล้มปุ๊บเปลี่ยนขวานเลย
เงียบกริบ
โอ้โหเปิดได้ไปถึงเมืองโรสแล้วเนี่ยเอาตรง
เลยอ่ะไม่มีเพื่อนเล่นเลย
ก็บอกแล้วว่าอย่าออกตัวแรง
ม้ารอแมนมันจะสีดำๆอ่ะ
สีดำใช่ไหม
มันมิสซิลี่ฟ็อกหรือเปล่า
เอ้าไม่ใช่ไอ้นี่เหรอโดโกต้าเหรอ
ไปเข้ารถเข้ารถเลยไปดักแถวเซนต์อ่ะฉันว่ามันต้องออกแถวเซนต์
อืม
ไม่ไม่งั้นมันก็ไปแวนฮอนคุณสมบัติไอ้คุณนี่เวนหายากจังวะตอนนี้น่ะมันเป็นช่วงที่ต้องเข้าเวรนะ
เออมันเป็นแบบเวลาเราตอนเยอะๆแบบไม่มาเลยนะพอแบบเรา
เวลาเราอยู่ไม่กี่คน
เออเวลาเราอยู่ไม่กี่คนโอ้ยแบบเออเป็นไงล่ะโดนล่าบ้างแล้วไอ้เวนกูอยู่คนเดียวแล้วตอนกูมาเยอะๆไม่มาไอ้วันนั้นอะที่กำลังรับมอบอะไรวะรับมอบไอ้เขาเรียกอะไรวะธนูให้เผ่ามาไซคนหนึ่งอะชื่ออะไรวะจำไม่ได้แล้วเออนั่นแหละโอ้โหมาเป็นซิป
ลงดีกว่า
ลงลงลง
ลงลงดีกว่านะเดินดีกว่าพร้อมกันหรือเปล่าโอเคครบเดี๋ยวรอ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 หลังหน่อยรอหลังหน่อยเดี๋ยวได้เดินพร้อมกันรอหลังหน่อย หลังมายังโอเค
เข้าหลังบ้าน
ยิปซีอย่าวิ่งหลุดคนเดียวนะตามสูตรฉัน
เกาะเกาะกันไว้นะเกาะกันไว้ดูเพื่อนกันไว้นะ
เจอ
บ้า
ข้างหลังสอนอเพื่อน
ไปไปไป หลังสอนอหลังสอนอกระจายข่าวให้ข้างหลังด้วย
ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะ
เอ๊ะมีคนวิ่งอยู่แต่เสื้อขาว
หลังอบต
หน้าหน้าสถาหน้าหน้าธนาคารนะใคร
ชุดแดง
ชุดแดงไม่รู้
เราเราไปข้างๆที่ขายเมล็ดไหมหรือไว้ข้างหลังสัน
สอนอสอนอ
ไปสอนอเลยดีกว่า
ไม่มีเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยเรียกมามีใครเรียกมา
ลองหลอดคอนะลองหลอดคออย่าอย่า
เฮ้ยโรแมนหรือเปล่าน่ะโรแมนหรือเปล่าคนนั้นน่ะ
ไหนไหนเฮ้ย
ใช่หรือเปล่า
ที่
ใช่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 
ไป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 น้ำเงิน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 
เร็ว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 
อ้าวห้า
หนึ่งเก้าห้า แกจะโดนปรับ
เร็วเร็ว ไอ้นี่มันขี่ม้า
หมดแล้วปะ เฮ้ยนั่นนั่นอะไรอ่ะน้ำเงินไม่ใช่
ขี่ม้าเป็นคนนึงขี่ม้าเป็นคนนึงไม่รู้ไปไหนแล้ว
มันไปแล้วแหละไม่ทันแล้ว
นี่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 เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไหนไหนนี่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  ทางนี้ทางนี้ทางนี้ซาลูนทางลูนทางซาลูน
อีเดียบุก
ไป
อินเดียนบุก
มันขี่ม้าไปหนีคนนึงขี่ม้าหนีคนนึง
มืดมืดแล้วนะมืดแล้วนะอย่าหลุดกันไกลนะมืดแล้ว ไอตัวไอตัวขี่ม้าน่าจะไม่ทันแล้วอะ
เหมือนได้ยินเสียงอะไรในด้านในอ่ะ
ด้านในมีคนเหรอสำนักงานอ่ะ
มีเหรอ
ใช่มีมีมี
มีมีมี
เผาดิเผาดิเผาดิ
ว้าว ดีๆนะ
มีมีเต็มเลยเต็มเลย ปาควันเลยปาควันเลย
ไปข้างหลังข้างหลังมันออกข้างหลัง
ไม่ไม่มี ประชาชนหรือเปล่า
โอ้ย ฉันโดนอะไรนี่
ประชาชนประชาชนประชาชนอย่าทำ
เอาแล้วอยู่อะไรกันเยอะขนาดนี้
มันออกไม่ได้โดนล็อกอยู่
เห็นประตูเปิด
ล็อกอะ
ไม่แล้วแล้วแล้วคนที่อยู่นอกลูกกรงประชาชนด้วยเหรอ
ไม่รู้
คนที่อยู่นอกลูกกรงไม่ใช่ประชาชนใช่ไหม
เป็นเป็นฉันเห็นไม่ใช่ชุดอ่ะ ไม่ใช่ชุดน้ำเงิน
บอกตำรวจออกมา
เจ้าหน้าที่มีในเนี้ย
เจ้าหน้าที่ออกมา
เจ้าหน้าที่ออกมา
ไม่เห็น
เจ้าหน้าที่ออกมา
ไม่มีนะครับ
เอาแล้วล็อกประตูได้ไงอ่ะ
ล็อกให้ประชาชนตายเนี่ยนะ
แล้วล็อกประตูได้ยังไงไม่มีไม่มีเจ้าหน้าที่เนี่ยถามก่อน
เจ้าหน้าที่มันจับผมมา
ไม่แต่มันประตูเพิ่งเพิ่งล็อกเมื่อกี้เนี่ยประตูอะ
เจ้าหน้าที่ตอนที่ท่านมาเจ้าหน้าที่วิ่งออกไปด้านหลังสองคน
อืมไม่แล้วใครแล้วล็อกประตูได้ไงเนี่ยอันเนี้ยตอนนี้
ผมไม่ทราบครับ
โอเคโอเคอืม
เจ็บไหม
เจ้าหน้าที่บุกข้างในมีเจ้าหน้าที่บุกข้างในที่เห็นผ่านหน้าต่าง
ฉันว่ามันมีข้างในนะ
ข้างใน
มีข้างในนะ
มีเจ้าหน้าที่ข้างใน
มีข้างในนะไม่ออกมาเหรอไม่เห็นใจประชาชนหน่อยเหรอ
ประชาชนเนาะ
บอกมันออกมาออกมา
ออกมาเจ้าหน้าที่ออกมาประชาชนล็อกประตูไม่ได้นะออกมา ออกมาออกมาอย่าอย่าซื้อเวลา ให้ตายสิเจ้าหน้าที่ เขาไม่ออกมาเรายังไงดี เสียเวลาเนี่ย ให้เขามุดหัวอยู่ในนี้แหละเราไปกันเถอะฉันว่าเสียเวลา
ไปถอยทำทำไปไม่ไม่ทำ
ใช่ถอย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 ทุกคนถอยทุกคน
กลับกลับไปล่าง
กลับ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 
จะเห็นหน้าต่างมันอยู่ข้างหลังเลย
มีเพื่อนอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละอยู่นี่ เดี๋ยวมันออกเดี๋ยวมันออกมาแป๊บเดี๋ยวค่อยฆ่า
เรียกมาแล้ว
มีมีข้างหน้ามาตัวหนึ่งนะไม่รู้ใคร อย่าตะโกนนะดูคอด้วยข้างหน้าข้างหน้าตัว
ฉันเจ็บ
มามาแล้วเดี๋ยวจะรอรอ
ฉันปลอดภัยได้ไงเมื่อกี้คนเมื่อกี้ เขาไม่เชื่อฉันเลย เขาวิ่งมาหลบหลังฉัน
โอ้อะไรเนี่ย
ใจหรือเปล่า เราจะต้องอยู่เพื่อว่าให้ให้เจ้าหน้าที่คนอื่นช่วยเรา ใจหรือเปล่า
นี่มันไข่วะข้างในนะ
มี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 อยู่มีอยู่
รอรอ
มันบอกมันรอเจ้าหน้าที่
เออมันส่องตรงหน้าต่างคุกหรือเปล่าวะ
ไม่ไม่ใช่มันดูเราได้นะ
มันเราออกหรือเปล่าวะ
ไปไปไป
นั่นไงนั่นไง
ไปดีกว่าไปดีกว่า
เสียงม้าเสียงม้า
พวกเราอยู่ไหน
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่สองคนสองคน สองคนขี่ม้าไปนู่นแล้ว เห็นแล้วใช่ไหมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอานอนเร็วเร็วเร็วบอกเพื่อนเร็ว
หมดไหมหมดไหม อ๋ออยู่อยู่ไกลอยู่ไกล
เฮ้ย
โทษทีโทษทีโทษที นี่นี่นี่คนป่าคนป่าตรงนี้
ในในพุ่มไม้ในพุ่มไม้
ในพุ่มไม้ในพุ่มไม้เห็น
ถอยถอยมันมันมันจะขวามันจะขวา ในบ้านในบ้านในบ้าน ตาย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  บ้านในบ้านในบ้านยังมีในบ้านยังมีในบ้านยังมีในโกดังข้างหลัง
เช็คดิเช็คดิเช็คดิ
โกดังยังมีโกดังมี เจ็บเจ็บเจ็บอีกนัดเดียวสองตัวสอง ตายตายข้างหลังไหมข้างหลัง
เกียร์ครับ
เดี๋ยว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  นู่นนู่นวิ่งวิ่งไปร้านร้าน ยังหมดยังเช็ควิ่งวิ่งไว้วิ่งไว้อยู่เฉย
ไม่ไหวแล้วว่ะถ้าจะล้มกันหมดแล้วแน่เลยมาเยอะเกิน เปิดมาดิ เปิดมาดิ เปิดมาผมปานะครับ เลย เชี่ยมันเดินตรวจว่ะ อ๋อสวัสดีมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือ
อ่าชนพื้นเมืองบุกนะท่าน
อ๋อ
ตกใจหมดเลย
เจ้าหน้าที่รอดหรือเปล่าหรือว่าชนพื้นเมืองอยู่ไหนกันหมดอ่ะ
ชนพื้นเมืองล้มหมดแล้วที่ท่าน
อืม
เจ้าหน้าที่เหลือกันเต็มเลย
เขาน่าจะมาเยอะนะฉันว่า
เยอะท่านก็ผ่านมาพอดีเมื่อกี้ตอนเขากำลังมาเต็มเลย
น่าจะเกินน่าจะมากันหมดอ่ะฉันว่า
ใช่แต่เจ้าหน้าที่เยอะกว่าสิเพราะว่า ไม่เยอะกว่าหรอกเลยอาวุธเขามัน เนาะ
ยังไง
อาวุธเขานำมาสิท่าน
อืมแล้วเขามาทั้งหลายคนอ่ะเนาะ
ใช่ ถ้าห้าคนก็เหลือแล้วจริงเจ้าหน้าที่
อืมใช่มาเยอะเกิน
ถ้าจะขุดอะไม่ขุดแล้วตอนนี้ ท่านจริงโกะหรือเปล่าท่านถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม
โอ้ใช่แล้วจิงโกะ
ท่านนะนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อาชื่อ
เพราะว่าไม่คุ้นเลย
ไปหาอะไรกินซารูนไหม
อ่าข้าอิ่มแล้วท่านเขารอเจอลูกค้าอยู่
ก่อนนะอ๋อลูก
ได้เลย
ค้าไว้เลยเดี๋ยวฉันมา
ได้แล้วเจอกัน
อ่าฉัน เอเบลน่ะ
อ๋อไม่คุ้นแล้ว
อ่าเสียงคุ้นเลย
อ๋อใช่แล้วนะ
เราเคยเจอที่ไหนหรือเปล่า
เออนั่นน่ะสิข้าก็คิดว่าอย่างนั้นนะ